มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวจ้า ข้าวเหนียวกับ หมูทอด หมูทอดจ้ะหมูทอดเนาะ ไปเฮ็ดงานมา หมู่เพิ่นมาอันบอกว่าไปซอยเฮ็ดงานแนวสันว่า เมื่อยจ้ะทุกคน กลับมาบ้านเนาะหิว ผักบ่ทันได้มีดอกจ้า ข้าวเหนียวเฮากะของมื้อวานนี่จ้ะเฮาก็มาอุ่น ยังเหนียวอยู่จ้ะ มีหมูอยู่หน่อยนึง ทอด กินห้องท้องเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ อืม อืม หมูนี่เฮาก็เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลากับผงนัว ทอด แซ่บคือกัน คลิปนี้บ่มีผักเลยจ้ะ เพื่อนๆ หิวข้าว กินข้าวกับหมูทอด ฮองท้องไปก่อนจ้ะทุกคน มาจ้ะเพื่อนๆ ชีวิตในต่างแดนยายน้อย <coughs> กินง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ หมูทอดจ้ะหอมหอม ทอดง่ายๆ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเนาะจ้ะ <coughs> โทษเด้อจ้ะเด้อ อืม แซ่บคือกันจ้ะ อันนี้กินฮองท้องซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายน้อยสิไปเฮ็ดกับข้าวต่ออยู่จ้ะ เวลาหิวมากเนาะจ้ะ มีข้าวเหนียว เล่มข้าวหนึ่งมันเหลือเฮาก็ สามารถอุ่นได้เนาะ อืมข้าวเหนียวสมซื่อ อุ่นหลายรอบ <laughs> อืม แซ่บจ้ะทุกคน ขออีกคำหนึ่งเนาะจ้ะ แซ่บๆน้ำกันจ้า อืม